สวัสดียัง
อุ้ยเผ็ด
<laughs>
สวัสดีครับ Fondue Master
ที่อีสานต้องบอกที่อีสาน ใช่ค่ะ ก็ลุงคริสก็ทำให้ดูหลายรอบแล้วนะคะ ก็ง่าย ๆนะคะ เมนูนี้ต้องให้ลุงคริสทำครับลุงคริสเป็นคนที่ทำฟองดูได้เลิศประเสริฐศรีมากนะคะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ ก็มาตั้งหม้อนะคะด้วยไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เอากระเทียมนะคะ ถูนะคะ ถูรอบหม้อนะคะแดกคูล่าจะไม่มานั่นเองใช่ไหม <laughs> ลุงคริสขับ ใช่ไหมแดกคูล่าจะได้ มา
Dracula not eat that.
แดกคูล่าจะได้ไม่ต้องมาแย่งกินนะคะ ก็ข้างบ้านนะคะ ก็เด็กก็เราก็ปิดกระจกนะคะ เพราะว่าน้องเขากำลังสนุกสนานกันนะคะ ลูกของบ้านตรงข้ามนั่นเองนะคะ ก็เป็นเวลาของเด็กๆเขานะคะ เราก็เลยไม่อยากให้เสียงเข้ามารบกวนนะคะ ก็เลยปิดแก๊สเอ้ยไม่ใช่ปิดแก๊ส <laughs> ปิดประตูนะปิดประตูนี่ค่ะ กระจกเรานะคะ ก็หลังจากที่ลุงคริสนะคะ เอากระเทียมนะคะ ถูถูถูแล้วนะคะ เพื่อแดกคูล่าจะไม่มานะคะ หลังจากนั้นก็ เอาไวน์หรือว่าน้ำแอปเปิลนะคะ
Apple juice.
ใช่ค่ะแอปเปิลน้ำแอปเปิลนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะจะแบบหวานหรือไม่แบบหวานแล้วแต่แฟนทางบ้านแต่จริงๆไม่ต้องเอาแบบหวานนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ชีสเสียรสชาติก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงรอเดือดนิดนึงนะคะ ส่วนนี้นะคะชีสของเรานี่นะคะ ก้อนนี้ป้าไปได้ที่เซ็นทรัลมานะคะ ที่บิ๊กซีแบบว่าวันนั้นเห็นเยอะมากพอไปอีกทีหายเลยนะคะ คือฝรั่งเยอะมากเลยนะคะ ที่อุบลเนี่ยไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เราเลยไปได้ที่เซ็นทรัลมาค่ะ ที่ท็อป ค่ะ ก็ตอนนี้ก็รอก่อนนะคะ ก็เป็นไง you already
I'm ready. I just wait to.
<laughs> already for eat?
Yeah. Oh yeah. <laughs> Always ready for eat fondue.
<laughs> โอเคนะคะลุงคริสบอกว่าโอ้โหพร้อมที่จะกินเลยนะคะรอก่อนอย่าใจร้อนกับไฟ รอให้เดือดก่อนนะคะ
Okay. Wine is boiling. Side cheese. Cha cha.
อืม พอไวน์เริ่มเดือดนะคะ ก็ค่อยใส่ชีสลงไปนะคะ นี่ค่ะ เทชีสลงไปเลยนะคะ
Excuse me?
ชีสอ๋อมาใช้อีก มาใช้ดูอีก
ใส่ชีสเพิ่ม
ก็คือใส่ให้มันพอดีกับหม้อนะคะ ใส่ชีสลงไปเลยนะคะ แล้วมันก็จะค่อยๆละลายค่ะ ทำง่ายค่ะ ทำง่ายมากเลยนะคะ ฟองดูนี่ค่ะ ขอแค่เรามีอุปกรณ์นี่ค่ะ หม้อเขาเนี่ยหม้อสำหรับทำฟองดูโดยตรงนะคะ ใช้แก๊สแบบนี้นะคะ แล้วก็ซื้อไอ้ชั้นแบบนี้นะคะ เนี่ยชั้นแบบนี้ที่วางสำหรับความร้อนนะคะ มาตั้งนะคะ จะทำให้หม้อเราไม่เลื่อนนะคะ ถ้าหม้อเราเล็กแบบป้านะคะ อันนี้เพื่อนลุงคริสให้มานะคะ ทอมนะคะ ทอมหรือว่าโทมัสนั่นเองก็ให้มานี่ค่ะ ก็รอจนชีสละลายนะคะ ส่วนผสมก็จะไม่มีอะไรมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ มีพริกไทยป่น ผงปาปริก้า ตามชอบแล้วก็ใครต้องการความหนืดก็แป้งมันนะคะ ผสมกับน้ำแอปเปิ้ล หรือว่าน้ำไวน์นะคะ ไวน์ขาวนะคะ ต้องใช้ไวน์ขาวเท่านั้นนะคะ เมนูนี้ ถ้าไม่มีให้ใช้น้ำแอปเปิ้ล หรือถ้าไม่มีเลยก็ใช้น้ำเปล่าจบนะคะ หลังจากชีสเริ่มละลายแล้วนะคะ ลุงคริสก็จะใส่นี่นะคะ ผงพริกไทยดำนะคะ ผงปาปริก้า วันนี้คึกอะไรไม่รู้นะคะ จะเอาพริกป่นใส่ด้วยนะคะ ลุงคริสบอกว่าต้องการความเผ็ดนะคะ มาอยู่อุบลนี่ก็คือปากรู้สึกจะปากอยู่ adapt with chili แล้วนะ
Yes, today we make the Ubon version.
<laughs> ลุงคริสบอกว่าฟองดูสไตล์อุบลเวอร์ชั่นนะคะ นี่ค่ะใส่ผงพริกปาปริก้านะคะ แล้วก็ได้พริกพริกป่นนะคะ ที่ป้าเพชรซี่คั่วนะคะ โอ้โห
A little bit.
ช่างกล้าใส่ช้อนโต๊ะไปเลย อย่าไปหยิบ don't ไป take มันไม่ใช่แบบคิด you จะ hot นะ
Yeah, whatever.
เธออย่ามาจับหน้าฉันหรือว่าหน้าโซดานะ
Yeah.
มันมันเผ็ดร้อนนะคริสอย่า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 ทำอีกนะ Don't ไป touch chili Thai คิด you hand จะ hot และ later when you ไป touch shirt
Touched eye.
เออ ไปจับหน้าจับตาจับหน้าโซดามาแล้วยิ่งมาจับหน้าสวยๆของฉันนี่ไม่ได้เลยนะ No เลย so dangerous for my face เลยนะ <laughs> ก็ต้อง save หน่อย หน้ายิ่งไม่มีใครเหมือน
ใส่ nutmeg.
ไม่เหมือนใคร
ใส่ nutmeg.
อันนี้อะไรใส่ nutmeg นะคะก็คือลูกจันนะคะ
Nutmeg, yes.
ผงลูกจันไม่มีไม่ต้องใส่กับไม่ได้สาระสำคัญอะไรเลยค่ะ ผงลูกจันนะคะ นี่ผงลูกจันเทศนะคะ พอใส่มันก็หอมค่ะ ฝรั่งเขาชอบนะคะ <laughs> ดูจากหุ่นนะนางชอบมากค่ะ ใช่ไหม you ชอบมากใช่ไหมคริส
Yes.
เนี่ยเห็นไหมคะ confirm นะคะ เราไม่ได้พูดเอาเองนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็รู้สึกจะได้กลิ่นหรือเปล่า เด็กๆข้างบ้านนะคะรู้สึกได้กลิ่นชีสหรือเปล่าอ๋อคุณพ่อเพิ่งเลิกงานนะคะ อือฮึ โอเค อุ้ย ล้นไปป่ะ โอเคยัง prepare ขนมปัง
Now put a little bit cornstarch with white wine on top.
อ๋อพอพอหลังจากที่เราปรุงปรุงกลิ่นหอมๆที่เราชอบแล้วนะคะ ทีนี้พอเราจะเริ่มกินนะคะ ให้เราใส่แป้งมันนะคะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับน้ำไวน์หรือว่าน้ำอะไรก็ได้ที่เรามีในบ้านนะคะ
Don't put
แค่ให้เขาเหนียวเหนียวนิดหน่อย อย่าไปใส่เยอะนะคะ มันจะแข็งกระด้าง
Don't put only the powder, that's not.
ใช่ อย่าไปใส่เฉพาะแป้งนะคะ ต้องละลายเขาก่อนนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ที่ของเราอลังการมากเลยนะคะ ก็นี่ค่ะไอของจิ้มของเราเราก็มาวางรอตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นขนมปังกับมันฝรั่งต้มนะคะ กับมันฝรั่งต้ม โอเค เดี๋ยวป้าพี่ซี่ขอจัดอะไรก่อนเนาะเดี๋ยวเพราะอุ้ยคิดไฟแรงไป ไฟ too much รีหน่อย ไฟแรงไปจ้ะ แรงไปนิดนึง
Mm-hmm.
อ้าว แรง ดับเลย
Okay, perfect. Leave it on.
เออ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ อ้าว นี่ไม่มีเลยอะ แก๊สอันนี้ทำไมมัน พอหลีหน่อยก็โอ้โห โอเค โอเค เดี๋ยวเตรียมตัวกินกันเลยค่ะ อ่ะ ลุง มันฝรั่งไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ลุงคิด ลุงคิดจะเน้นขนมปังนะคะ อันนี้จานสำหรับลุงนะคะ อันป้าเพชซี่ก็นี่นะคะ อลังการงานสร้างเวอร์มากเลยนะคะ เรากินชีสนะคะของเมืองนอกนะคะ ฟองดูนะคะ ด้วยถ้วยตาไก่นะคะ ลองดูนะคะ ตาไก่จะไป <laughs> เขาเรียกอะไรนะ Go to International นะคะ ถ้วยตาไก่ประเทศไทยนะคะ สัญลักษณ์ของเมืองไทยเลยนะคะ ถ้วยตาไก่นี้นะคะ ใช้จนนะคะ คุ้มมากเลยนะคะ ร้าวนิดหน่อยแล้วก็ไม่ทิ้งนางนะคะ นางต้องแตกคามือนะคะ ถึงจะทิ้ง เอา
Thank you.
จาน ขนมปังอยู่ อันนี้มันฝรั่งป้าเพชซี่ชอบจิ้ม จิ้มกับชีสมากกว่า อ่ะ เอาช้อนทองไป <laughs> จะได้ดอกดอกอ่ะดอกดอกนะลูกนะ เฮงเฮง <laughs> คิดไม่เข้าใจความหมายนะคะ อ่ะ โอเค เอามาตรงนี้ดีกว่า
Ah,
โอ้โห สวัสดียัง สวัสดี ก่อน
yeah, I still can.
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีก่อนนะคะ โอเค <laughs> สั้นแซบลุงคิดเห็นชีสแล้วนางจะลืมทุกสิ่งนะคะ
Mm.
นางจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
Mm, nice.
เริ่มโล่งแล้วค่ะ เพราะว่าสุขภัณฑ์ คือเขาให้มาเขาก็หูให้ราคาสูงนะคะอ่าอ่า แบบว่า
อุ้ยเผ็ด
เกือบ <laughs> เธอใส่เองนะ <laughs> อยู่อยู่ปูชิลิตบอกแล้วแล้วมือฮอตไหมล่ะ มือร้อนใช่ไหม ร้อนไหม <laughs> ร้อนนะคะเนี่ยลุงคิดเนี่ย แต่ไม่ยอมเสียนะทำไม เออ มันมันเห็นลุงแค่ตรงนั้นน่ะอืมเอา move นิดนึง โอเค คือป้าตัวเล็กนะคะ
Wow.
ก็จะเห็นอยู่แล้ว
Look at this.
นี่ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะ มันฝรั่งเราก็ต้มให้สุกหั่นชิ้นตามชอบมันจะได้สุกเร็วๆนะคะ ยิ่งถ้าได้เบบี้มันฝรั่งจะอร่อยเลิศมากนะคะ จากนั้นก็มาจิ้มแล้วก็กินจบค่ะ
Mm.
เมนูนี้ง่ายเวอร์โอ้โหนี่กินชีส in the อีสาน area เลยนะเนี่ย บ้านเกิดของ sexy woman เลยนะ เซ็กซี่จนอาหารลวกปาก เซ็กซี่เวอร์วัง เวอร์ไปนิดหนึ่ง
You drink the white wine already? Is secret or what?
No
Huh? Huh?
no
No.
no มึงคิดว่าเธอเธอดื่มเหรอ
<laughs>
ไม่ ปิ๊งปิ๊งไม่ ปิ๊งปิ๊ง นี่ก็เมาแล้วเนี่ย
Mm, look,
เป็นคนคออ่อนค่ะ
huge. Now it's huge.
เมื่อก่อนคอสแตนเลส
Mm.
ก็ยังไงมาคอสแตนเลส มึนนิดๆแล้วจะแบบว่า
Mm.
กินชีสอันนี้นะคะ จริงๆมันไม่เมาหรอก เพราะว่า มันลอยไปกับอากาศแล้วค่ะ ถ้าเราเอามาต้มแบบ นี้
It's just a little bit white wine.
อื
You cannot mao from that.
ม ไม่เมาแต่แต่
Mm-mm.
if you ไป dump from the glass จากขวดนะฮะอันนั้นคุณเมาแน่
Ooh.
if you ไป dump from the bottle
Mm-hmm.
<laughs> อันนั้นเมาแน่ค่ะ
Mm. อร่อยไหม
อร่อยมากคิด
Mm-hmm.
คิดคิดเป็นคนที่ทำทำอาหารเกี่ยวกับชีสอร่อยค่ะคุณคิดอ่ะ
Good one. Mm. It's good with the chili a little bit inside. I like it.
อื
It gives a little bit uh, aftertaste.
ม อืม ใส่เองเผ็ดเองคิด
Good.
<laughs> นักเลงพอ นักเลงเลยวะเนี่ย นักเลงปลาซิว
Mm-hmm. You not like it with the bread?
อืม
No?
มันทำให้อิ่ม easy full I not like
Mm.
but มันฝรั่งมัน คือคุณคิดถามว่าทำไมไม่ชอบเพราะว่าเออชีสฟองดูก็จะต้องคู่กับขนมปัง มันทำให้อิ่มเร็วค่ะ ขนมปังแล้วมันทำให้อืด แต่มันฝรั่งเนี่ย มันจะทำให้แบบว่ากินได้เรื่อยๆ
Okay.
มันฝรั่งจะ make you not อืด มันฝรั่งมีประโยชน์นะคะ บำรุงหัวใจนะคะ เขาบอกว่าวิตามินเยอะมากนะคะ มันฝรั่งเหมือนข้าวอ่ะ เหมือนข้าวเรานะคะ
Mm.
อืม Long time เนาะ We made fondue last time with uh Andrew and
Mm.
and and น้องแทน
Mm-hmm. Mm-hmm.
ที่เชียงใหม่ค่ะ
Mm.
แล้วก็ไม่ทำอีกเลย
True.
แล้วแล้วหม้อเนี้ยป้าต้องเก็บใส่ลัง หนังสือป้านะไม่งั้นป้าจะลืม เพราะว่าเราย้ายบ้าน พอเราย้ายบ้านหนึ่งเครื่องครัวเรา จะไม่ครบ อันไหนที่ป้าใส่ในอ่ะกล่องหนังสือป้า ป้าจะมาทิ้งไว้ไงครับ มันจะเปิดหาง่าย หลายอย่างมากของเครื่องครัวมันอยู่นู่น อยู่บ้านของ คุณป้าที่เราไปฝากเขาไว้ก็คือญาติเรา ก็ต้องให้ต้องขออภัยแฟนทางบ้านถ้าเกิดบางเมนูมันเราทำแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่าต้องเห็นใจเรา ครัวเรามันไม่ครัวที่นี่มันไม่ มันไม่เสถียรนะคะ ให้พูดตรงๆก็คือมันไม่เสถียรคือมันไม่ไม่ standard มันเล็ก และมันไม่มีแก๊สเราต้องมาใช้แก๊สแบบนี้ และของนู่นนี่มันไม่มีที่วางมันเล็กมากค่ะ มันเหมือนเป็นห้องคือไซส์ครัวเนี่ยมันเหมือนประมาณห้องน้ำห้องนึงแล้วเขาไม่มีเคาน์ตรงเคาน์เตอร์ให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีที่เก็บของข้างบนเหมือนที่บ้านที่เชียงใหม่นะคะ มันจะลำบากเรา เห็นไหมตอนที่ป้าไปอยู่ที่เชียงใหม่ป้าจะทำเมนูยากๆ เครื่องเคียงเยอะๆ เครื่องปรุงเยอะๆ เพราะมันมีพื้นที่ให้ป้า แต่ถ้ามาที่นี่ป้าต้องเอา เอาที่มันเมนูที่ง่าย เพราะว่าพอมันสองสามวันเราไม่อัพ หรือว่าเราและอีกอย่างนะคะ บางบางบางคลิปเราก็ต้องสั่งมาจากข้างนอก เพราะเราไม่สะดวกทำบางทีแล้วช่วงนี้บ้านเราใกล้เสร็จนะคะ เราคือพูดง่ายๆเฟอร์นิเจอร์มันเริ่มเข้าบ้าน สุขภัณฑ์เริ่มเข้าบ้านนะคะ เราต้องโฟกัสมาก อยากให้แฟนทางบ้านเข้าใจนิดนึงนะคะ คนที่ดูมาตั้งนานเนาะก็จะรู้ว่าแนวช่องเราเป็นยังไงนะคะ แต่บางครั้งก็ต้องเข้าใจด้วยว่าตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราอะไรอยู่เราทำอะไรอยู่นะคะ เมนูใหม่ๆยิ่งอยู่ใกล้แม่ป้าซี่นะคะ พอบ้านเราเสร็จนะคะ เราได้ไปอยู่ เราจะมีทั้ง ป้าก็จะมาทำครัวครัวไทย ตรงเพิงหมาแหงน อันนั้นจะต้องทำค่ะ เราไม่รู้ว่าจะกี่บาท แต่เราจะอาจจะให้เพื่อนป้ามาทำเหมือนช่วยเขาให้เขามีงานนะคะ เราคงไม่เอาบริษัทใหญ่มันบ้าน คงให้เพื่อนเพื่อนจะได้มีงานไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขาต่อไป มันก็จะกลายเป็นมีทั้งครัวไทย มีทั้งครัวฝรั่งและจะมีครัวธรรมชาติ คือครัวที่ไม่อยู่ในครัว ครัวกลางแจ้ง แฟนทางบ้านก็จะเห็นอะไรมากขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้ เราทำได้เท่าที่เราทำนะคะเนาะ Now we can do what we can because kitchen us ก็ so small but when we have finished weจะ have ฝรั่ง kitchen
Mhm.
Thai kitchen and the outside house say how นะ kitchen outside house
The outdoor kitchen.
outdoor kitchen ด้วยนะคะ เราจะมีสามสไตล์นะคะ ป้าเพชซี่ไม่เคยปิดบังอะไรแฟนทางบ้านนะ เพียงแต่บางอย่างเรายังไม่ถึงเวลาที่เราจะพูดเราก็จะไม่พูดนะคะ ไม่เคยเพราะว่าป้าเพชซี่เปิดเผย พอเราเปิดเผยเราจะไม่มีอะไรอยู่ข้างใน พอเราไม่มีอะไรข้างในเราก็จะมีความสุข เราไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะคะ แต่มันจะทุกอย่างมันจะมีเวลาของมันนะคะ บางทีเอ๊ะถามมาทำไมเอ๊ะป้าเพชซี่ไม่ให้คำตอบสักที มันยังไม่ถึงเวลานะคะ บางอย่างมันยังเอ้ยต่อไปตอนนี้มัน เกิดมันเกิดอะไรขึ้นอีกสองสามวันล่ะ ไอ้ที่เราพูดไปก่อนหน้านั้นล่ะ มันอาจจะมาลบคำพูดของเราอะไรเงี้ย ก็เลยบางทียังคำตอบบางอย่างก็ที่เลือกที่จะไม่ตอบเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลานะคะ เป็นไงอร่อยไหมคุยกับลุงบ้างดีกว่า
Good for diet.
ตรงไหนวะ
Fondue. Good for diet.
ลุงคริสบอกว่าถามลุง เราคุยตั้งนานพอเราหันไป เมนูนี้ เป็นเมนูลดความอ้วน ตรงไหน วะ
Not believe? <laughs> Not true.
มีแต่นี่ก็มัน แป้งทั้งนั้น ส่วนอันนี้ทั้งแป้งทั้งมันทั้งโอ้โห น้ำมัน ส่วนอันนั้นก็คาร์โบไฮเดรตเต็มๆตรงไหน
This is this is soul food.
หืม
Soul food. Food for the soul.
โอ้โหนี่นะคะ ต้องอย่างนี้นะคะ ต้องใส่แป้งนิดหน่อยนะคะ สักช้อนโต๊ะสองช้อนโต๊ะไอแป้งมันหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้ อร่อยเนาะ
Mm.
อืม เห็นคลิปนั้นไหมคุณคริส จำได้ไหม ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่ง Angry Husband ไม่กลับบ้าน ก็เลยไป sky kick
Eat fondue somewhere or what?
มามา คุณคริสบอกไปกินว่าไปกินฟองดูเหรอไม่ใช่
Mm.
โอ้โหแบบโอ้จิตใจน้องทำทำด้วยอะไรนะคะ คนแก่เขาไม่รู้เรื่องนะ คุณไป sky kick ไปถีบเขาเขาอยู่ของเขาเห็นไหมในคลิปวิดีโอ และนางช่างกล้านะคะ อัดเพื่อจะส่งให้ให้สามีดูอู้จิตใจนางแบบนี้คนแบบนี้น่ากลัวนะคะพวกไม่รู้ว่าคุณจะขึ้นมาไหนแล้วคุณขึ้นมาแล้วคุณควบคุมอารมณ์คุณไม่ได้ เกิดฉันนอนหลับอยู่แล้วเธอเอามีดมาแทงฉันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ตายห่าเลยวะใช่ไหมอุ้ยน่ากลัวนะคะ คนแบบนี้ คนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ยน่ากลัวนะคะ คุณให้อารมณ์เป็นนายคุณ คุณไปตีคนแก่ได้ไงคะคุณตีคนแก่นะ โอ้โหมาตีกับป้าดีกว่าไหมจริงๆว่ะป้าก็สู้เท่าที่ป้าสู้ได้ว่ะแต่คุณไปตีคนแก่แบบนั้นอะทุเรศว่ะจริงๆอะทุเรศมากเลยนะคะ คุณกับผัวมันเรื่องของคุณกับผัวแต่คุณไปเอาคนแก่ที่ดูสิเห็นไหมคนแก่เขาก็นั่งอยู่ของเขาที่นอนแกก็สกปรกนะคะแบบว่าเหมือนไม่มีลูกไม่มีอะไรมาดูแลนะคะ แล้วคุณไปกระโดดตบท่านอะโอ้โห ป้าพิซี่บอกเลยใครมาทำกับแม่ป้าได้แบบนี้นะคะไม่คุณก็ป้านะพูดตรงนะคะ เออไม่ใครก็ใครนะคะป้าจะสู้เท่ากำลังที่ป้า สุดกำลังที่ที่ป้ามีเลยนะคะป้าบอกตรงนะ ไม่เอาเลยนะคะไม่ว่าผัวคนนั้นจะรักดีเลิศประเสริฐอะไรถ้ามาทำกับแม่แบบนี้นะคะ คุณไม่ใช่คนละ แต่ก็เห็นว่าเห็นนักออกข่าวด้วย เห็นนักข่าวบอกไปถามผู้ชายผู้ชายเออผมผิดเองอือหือ ผมทำกับแม่คุณที่เลี้ยงคุณมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวคุณตั้งแต่คุณยังเดินไม่ได้ จูบเท้าคุณโอ้โหแต่คุณให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกมาจากมาจากครอบครัวไหนก็ไม่รู้อ่ะเออมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะมาตีแม่คุณ โอ้โหให้ทั่วโลกเขาเห็นแบบนี้อ่ะแล้วคุณมาบอกว่าผมผิดเองผมไม่เข้าบ้าน อยุธยา You remember this video from woman อยุธยา
Yeah, talk of the town, I see it.
อืม
Hmm.
โอ้โห ถ้ารักแค่ไหนก็ช่างนะถ้ามาทำกับบุพการีเราขนาดนี้ไม่รู้นะกับป้านะ กับป้านะป้าไม่ยอมไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมนะแจ้งจับด้วยแหละ
Psych-wise, not enough for her.
ไม่ต้อง go to cook
Oh yeah?
ต้อง go
Yeah.
ป้าจะสู้เท่าที่กำเกินกำลังที่ป้ามีป้าบอกตรงนะถ้ามาทำกับแม่ป้าแบบนี้นะ บอกเลยนะคะ ไม่ใครก็ใครไม่คุณกับฉันน่ะ ถ้ากฎหมายไม่ได้ฉันก็เอาคุณจนกว่าไม่รู้อ่ะใครจะโลกสวยยังไงไม่รู้แต่ถ้ามาทำกับแม่ป้าแบบนี้นะป้าบอกตรงไม่ว่าหน้าไหนทั้งนั้นนะคะมาทำกับแม่ป้าแบบนี้นะคะฉันจะสู้เกินกว่ากำลังที่ฉันมี เข้าใจความหมายของป้านะคะคนที่ตามป้ามาเกินกว่ากำลังที่ฉันมีถ้ามาทำกับแม่ป้าแบบนี้นะคะบอกตรงแม่ฉันไปทำอะไรให้เธอ เขาอยู่ของเขาอะนั่งอย่างนั้นน่าสงสารไหมล่ะเห็นนะป้าดูคลิปแล้วป้าน้ำตาไหลเลยเนาะ โอ้โหคุณทำไปได้ยังไงวะน่ะคนแก่อะ โอ้โหเขาอยู่ของเขาเขานั่งของเขาอยู่ดีๆคุณไปกระโดดถีบเขาแบบนั้นได้ยังไง มันเป็นคลิปนะคะของไทยรัฐป้าดูจากของไทยรัฐนะคะ คือทุเรศบอกตรงว่าทุเรศมาก จิตใจ
She sit on the sofa, watch T V, something.
ไม่ she want in her bed small bed
Yeah, you know, in the bed, and then some
เหมือนเป็นเตียงเล็กๆเหมือน
animal come and and, and
ลูกเตรียมมาให้เป็น เตียงไม่ใช่ที่นอนด้วย
hit her on the head. Mm.
ก็นั่งคนแก่เนาะไม่รู้จะไปไหน ลูกก็ไม่อยู่ไม่รู้จะคุยกับใครเหงา อยู่ๆส้นตีนมาจากไหนไม่รู้อ่ะ มาปั้งอ่ะ
Yeah, yeah.
เออคือคนไม่ได้เตรียมตัวแล้วคนอายุขนาดนั้นอ่ะเขาไม่คิดหรอกใครจะมาทำร้ายเขาเพราะเขาไม่เคยไปทำร้ายใครอ่ะเขาอยู่ของเขาอ่ะ โอ้โห โอ้อยากให้แม่คุณเห็นคลิปที่คุณทำกับแม่คนอื่นแบบนี้จังเลยอ่ะ คุณทำได้ยังไงอ่ะ ใครจะมาโลกสวยอุ้ยป้าเป็นซีโนป้าไม่แคร์นะคะถ้ามาทำกับบุพการีแบบนี้นะคะดิฉันไม่สนับสนุนแน่นอนนะคะป้าไม่สนับสนุนเลยนะคะเพราะท่านไม่ได้ไปทำอะไรให้คุณเขาก็อยู่ของเขา คุณไปอาศัยบ้านเขาอยู่อ่ะแล้วคุณไปทำกับเขาแบบนี้ยังไงติดคุกหัวโตนะคะแล้วก็ให้คนในคุกตบนะคะเรียงหน้าตบเลยนะคะแบบนี้ มันเจอมั่งสิ หรือมันเก่งเฉพาะกับคนแก่
Animal, not people.
อืมผมคิดบอกว่าแบบนี้ไม่ใช่คน <laughs> สวนสัตว์สนุก <laughs> อืมเห็นไหมคะขนาดฝรั่งเขาเห็นก็ยังโอ้โหคิดคุณทำได้ยังไง และไม่ใช่แม่คุณนะแม่สามีคุณไปทำกับเขาได้ยังไง เห็นในคลิปแกก็นั่งของแกอยู่ดีๆนะคะคนแก่เนาะเห็นแกหันนิดนึงอยู่ๆโอ้โหมาปั้งอย่างเงี้ยแบบ เขาแก่แล้วตาเขาก็ฝ้าก็ฟางกำลังเขาก็ไม่มี โอ้โห คุณไปทำกับเขาได้ยังไง แล้วแบบว่าโอ้โห ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ ถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นบอกว่าโอ้ผมเป็นเองผมทำให้เมียผมโกรธโอเคค่ะ คุณกับเมียก็เหมาะกันแล้วล่ะนะศีลเสมอกันมาก นะคะ เหมาะมาก เหมาะจริงๆค่ะ และวันข้างหน้าก็ลูกคุณก็คงจะเห็นคลิปนี้ เขาก็คงจะมองคุณกับเมียคุณว่าโอ้โห พ่อกับแม่ชอบซาดิสนะคะ เดี๋ยวเราต้องจัดนะคะ เดี๋ยวลูกคุณก็คงจะบอกเดี๋ยวต้องจัดให้พ่อให้แม่สักดอกนะคะ เลยดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในเมื่อคุณชอบแบบนี้ทั้งผัวทั้งเมียนะคะ ลูกคุณในอนาคตก็คงจะจัดให้คุณแบบนี้นะคะ สิบเท่า ในสิ่งที่คุณทำนะคะ เห็นแล้วบอกตรงนะอุตส่าห์จะไม่อยากจะพูดนะถ้าพูดแล้วขึ้นค่ะ นางขึ้นนะคะ เป็นสิวเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าบุพการีนี่ไม่ได้เลยนะคะ เพราะคุณอย่าลืมนะคะ ตอนที่คุณเดินไม่ได้ตอนที่คุณเกิดมาแรกๆอ่ะแอะแอะแอะนอนอยู่เบาะ ขี้เยี่ยวขึ้นมาใครเป็นคนเช็ดให้คุณนะ คุณเช็ดให้ตัวเองไม่ได้แน่นอนค่ะ เวลาคุณหิวใครเป็นคนหาให้คุณกิน พอท่านแก่แล้วคุณทำกับท่านแบบนี้เหรอ
Put a little bit white, white wine.
เมียบ่นอย่างเดียวโอเค
Make it a little bit, make it uh, give me um,
โอเคเปลี่ยนเรื่องค่ะ ถ้าพูดแล้วจะได้ขึ้นลงยากนะคะป้าพี่ซี่เนี่ย
creamy. Uh, full you?
เหรอ
Mm-hmm.
อืม ตอนแรกซื้อมาสองถุงนะคะ แต่ไม่ไหว ว่ะ
No, no, no.
ไม่ไหวแน่นอนค่ะ ถุงเดียวก็น่าจะพอ
Keep for
โอเคลุงคริสทำแล้วนะคะ ป้าพี่ ซี่ ก็
keep for tomorrow breakfast.
<laughs> ถ้าทำอีกไม่ไหวแล้วค่ะ ก็ คุณคริสเป็นคนทำป้าพี่ซี่ก็ขอเป็นคนปิดคลิปแล้วกันนะคะ วันนี้ก็วันนี้นะคะลุงคริสก็มาทำฟองดูนะคะ ส่วนป้าพี่ซี่ก็เล่าเรื่องนะคะ ก็หลายเรื่องเหลือเกินนะคะจำไม่ได้แล้วเราไม่อยากจะจำด้วยนะคะ แล้วก็ก็คือเป็นเรื่องที่สะเทือนใจนะคะเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วก็คือจากน้องผู้หญิงที่อยุธยานี่ขอบอกเลยนะคะถ้าเป็น เอฟ ซี ป้าอยู่ถ้าได้ดูคลิปป้าคลิปนี้นะคะ น้องทำไม่ถูกเลยนะน้องทำผิดอย่างแรงมาก น้องเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ถ้าวันนี้น้องควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ น้องให้อารมณ์เป็นเจ้านาย วันหน้ามันจะยิ่งควบคุมน้อง ควบคุมน้อง ควบคุมน้อง วันหนึ่งน้องอาจจะทำให้คนอื่นเสียชีวิตได้นะคะ น้องต้อง ไปนั่งสมาธิหรือว่าไปทำอะไรก็ได้ให้น้องรู้จักควบคุมตัวเอง อย่าให้มันเป็นนายเรานะคะ อารมณ์มันอยู่ข้างในเรานะคะ เราเป็นนายมัน อย่าให้มันเป็นนายเราเมื่อไหร่ที่เราให้อารมณ์เป็นนาย พังนะคะ พังเพราะคุณควบคุมอารมณ์คุณไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็มากินฝีมือลุงคริสนะคะ ก็กินชีสที่
Mm.
อุบลพร้อมใส่พริกอุบลนะคะ
Mm. Perfect, no?
นะลุงคริสบอก perfect <laughs> perfect นะคะก็
Definitely.
<coughs> ก็ฟังนางนะคะ นางบอก perfect ก็คือ perfect นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขอลาแค่นี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ